กระทรวงสาธารณสุข ได้มีนโยบายการพัฒนาระบบหมอพร้อม เพื่อให้ก้าวสู่ Digital Health Platform ของประเทศ และนายแพทย์ปราโมทย์ เสถียรรัตน์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ แปด ผู้บริหารเขตสุขภาพที่ แปด ได้นำนโยบายดังกล่าวมาขับเคลื่อน มีการนำร่องพัฒนาระบบหมอพร้อม ในเขตสุขภาพที่ แปด ประกอบด้วย เอ็ม โอ พี เอช Home Isolation หมอพร้อม Station e-Donation iClaim Digital Signature สต็อกวัคซีน เอ็ม โอ พี เอช Alerting and Appointment เอ็ม โอ พี เอช Laboratory เอ็ม โอ พี เอช Pharmacy เอ็ม โอ พี เอช Diagnosis เอ็ม โอ พี เอช พี เอช อาร์ และระบบยืนยันตัวตนชาวต่างชาติ ซึ่งพบว่าหน่วยบริการในเขตสุขภาพที่ แปด ได้ใช้ระบบหมอพร้อม ให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ตั้งแต่บริการระดับประถมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ นอกจากนี้ยังขยายผลการใช้การออกใบรับรองแพทย์ Digital Signature ในระบบหมอพร้อม ซึ่งเป็นใบรับรองแพทย์อิเล็กทรอนิกส์ ป้องกันการปลอมแปลงเอกสาร ง่ายต่อการตรวจสอบ และลดขั้นตอนการทำงาน เพิ่มความสะดวกต่อผู้รับบริการ ประกอบการขอรับรองเอกสารของผู้พิการ เพื่อขอรับสวัสดิการ โดยนำร่องที่จังหวัดหนองบัวลำพู มีการหารือแนวทางการดำเนินงาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ เขตสุขภาพที่ แปด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพู สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลหนองบัวลำพู องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลนาวังเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ให้สามารถเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูล ใบรับรองแพทย์ สำหรับการออกบัตรผู้พิการได้อย่างรวดเร็ว เป็นต้นแบบนำร่อง นาวังโมเดล
จังหวัดหนองบัวลำภูมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนงานโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยการใช้เทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ไร้รอยต่อและลดข้อจำกัดเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกำหนดให้คนพิการมีสิทธิ์ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกอันเป็นสาธารณะตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพและพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพให้มีขีดความสามารถที่พร้อมในการปรับตัวอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่าและมีความสุข ฉะนั้นการรับรองความพิการเพื่อประกอบการมีบัตรผู้พิการมีสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติแล้วจึงต้องมีกระบวนการนี้ขึ้นมา การค้นหาผู้พิการหน่วยงานที่ดำเนินการได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลทั่วไป พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การตรวจประเมินและรับรองความพิการ หน่วยงานที่ดำเนินการคือโรงพยาบาล การขึ้นทะเบียนและออกบัตรรับรองคนพิการ หน่วยงานที่ดำเนินการคือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด การขึ้นทะเบียนและจ่ายเบี้ยยังชีพคนพิการ หน่วยงานดำเนินการคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การดูแลคนพิการด้วยงบกองทุนฟื้นฟูคนพิการ หน่วยงานดำเนินการคือองค์การบริหารส่วนจังหวัด การบริการทั้งระบบจะเชื่อมโยงด้วยข้อมูลดิจิทัล ผ่านเว็บแอป บริการเบ็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว ตามขั้นตอนทั้งหมดดังกล่าว จะดำเนินการอยู่ที่จุดเดียว คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลรับคนพิการเข้า ตรวจและบันทึกข้อมูลทั้งหมดลงเว็บแอปพลิเคชัน บันทึกเสร็จ ระบบก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์ไปยังพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด จากนั้นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ตรวจสอบข้อมูลผ่านหน้าเว็บแอป บันทึกเรียบร้อยจะถูกแจ้งเตือนผ่านไลน์ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรวจสอบและดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพต่อไป ผลสุดท้ายเว็บแอปพลิเคชันนี้จะพัฒนานำไปเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันหมอพร้อม ที่คนพิการหรือผู้รับบริการสามารถเข้าถึงได้เอง ได้ความสะดวก รวดเร็ว ถูกต้องและประหยัด ลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างยั่งยืน
เกิดความสะดวกให้กับผู้พิการในการขอรับเบี้ยยังชีพ เป็นประโยชน์โดยตรงกับผู้พิการ และถือเป็นการให้บริการภาครัฐรูปแบบใหม่ ที่มีการใช้ระบบดิจิทัล มาปรับรูปแบบการให้บริการที่ทันสมัย และสามารถทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพร้อมที่จะขยายผลการดำเนินงานไปยังทุกหน่วยบริการในเขตสุขภาพที่ แปด ต่อไป